เออ นั่นแหละ เอา อืม
อยู่แถว
ทำคลิปกันนะ ทำคลิปกัน
เนี่ย โทรเขาอยู่แต่รับบ่ได้เนี่ย
มันจะรับ
จักเป็นหยัง
โทรมากองไว้เห็นหลายๆ ว่าซั่น โทรมากองไว้หลายๆ ว่าซั่น
ไม่ใช่หรอ โทษครับ ไม่ใช่เหรอ
มันดิ
โอ้
โทรเขาเบิ่ง
มันบ่รับครับ
รับบ่ได้ มันบ่ยอมรับไผเนี่ย
บ่ยอมรับไผ
เด็กแก่มันทางยังเล็กน้อยเต้
เด็กแก่ทางยัง
โอ้ย ทายไงก็ลูกพี่มันตัวนี้
เออ นางให้หวานกับบ้านเลยนะ
เออ พูดเลยเลขงามอยู่พูดนะพูดนะ
โคตรเหลียซะเว้ย
โอ้ย คนหายกเอาป้อนนั่นไปไหนก็ถือว่าละสลัก
บ่ถึงนะ บอกหา
เออ
บอกกันพ่อไว้ว่า ฝันได้หยัง เขาเงินมาให้ 50 บาทบ่
อ่า
ผมตีผมใส่ผมก็ 550 ว่าซั่นเนาะ
เออ
สองตัว 0550 ตัว
เออ ก็คือ
ก็มีเท่านั้นตัว ให้ไปเท่านั้นเลยล่ะว่าหั่น บ่ได้ให้ไปหลายเด้ แม่นบ่ พ่อไหว
แม่น
มีบ่หลักฐาน
เออ มีนี่เด้ มีหยังได้
โอ้ย
เออ
โอ้ย ตอนนี้เด็กอ่ะ
เท่านั้นผมบ่ให้หลายเด้ ให้ไปหาที่แตงได้ เต็มหน้ากระดาษผมก็เอาเด้
ตัวสายใหม่เลย
เป็นรับบ่ได้ พ่อได้ แต่ว่ารับบ่ได้ รับบ่เป็นหยัง
เออ
ไอ้ซุ่มข้าเจ้าคือข้าเจ้ารอบมา เออ ผู้ใดกดบ่ได้
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ
นี่
ตามพ่ออนันต์อีกเช่นเคยครับ พ้อกันมื้อนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับเนาะ มาหาพ่ออนันต์ อย่าว่าบ่ได้เด้อครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่ออนันต์ล่ะเนาะครับเนาะ นอกจากคนสิบ่ซื้อเท่านั้นเขาสิบ่ได้ครับ เพราะว่าเข้าตรงๆ ให้แค่หางเดียวก็ว่าได้ครับ FC ผมบ่ต้องแปลไปอย่างอื่นนั่นนะครับเนาะ เอาสิให้เบิ่งหลักฐานการยืนยันครับ FC ครับผม เพราะว่าพ่ออนันต์เพิ่นเข้าอีหลีนะครับเนาะ นี่ครับ FC ครับผม 550 เข้าสองตัว 50 ผู้ใดเบิ่งตั้งแต่คลิปแรกของพ่ออนันต์มีคลิปเดียวครับ FC ผม ออกคลิปเดียว ออกไลฟ์สดแล้วก็ออกคลิปเดียวนะครับเนาะ งวดนี้คือกันครับ FC ครับ มาฟังมาเบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นสิให้ เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวอีกคือเก่านะครับเนาะ ผู้ใดมี 5 ซื้อ 50 ผู้ใดมี 10 ซื้อ 100 ผู้ใดมี 100 ซื้อ 1,000 ว่าซั่นไป FC ครับผม แนวทางของ ออนันต์เนาะครับเนาะ ถ้าจะเนาะ ให้ฟังไปพร้อมๆ กันเลยครับ
โอ้ คนเดียว 550 นี่คือราคา
ฟังไปพร้อมๆ กันครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางพ่ออนันต์วันนี้ครับ FC ครับ ใจเย็นครับ FC ครับผม เดี๋ยวสิโซ่ตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งตัวเลขกันอีกทีหนึ่งครับ FC ครับ วันนี้มาตามพ่ออนันต์เช่นเคยครับ FC ครับผม เพราะว่าเลขของพ่ออนันต์มีแค่หางเดียว ทั้งวันนั้นขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปสั้นเอาไว้หนึ่งคลิป สำหรับ FC ที่ติดตามพ่ออนันต์นะครับ FC ครับผม เม็ดเดียวจริงๆ ครับ อ่ะ ชมอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับผม นี่แหละครับ หลักฐานยืนยันนะครับเนาะ 550 เข้า 50 เม็ดเดียวนะครับเด้อ หลักฐานการยืนยันนะครับเนาะ มื้อนี้มาย่ำเว้นแดดฮ้อนในจักหน่อยครับ FC ครับผม อยากให้ FC เบิ่งเอาไว้นะครับ แต่ต่องวดบ่ได้มาติดตาม เพราะทีมงานกะติดธุระอยู่เนาะครับเนาะ กะมันหลายครับ FC หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ เอา ยืนยันครับ FC ยืนยันนั่งยันครับ FC ผม เข้าตรงๆ ครับ FC ครับผม ยืนยันนั่งยันนะครับ FC ครับผม เอา มาบาดสิพาไปตามไปฟังพ่ออนันต์เพิ่นสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่านะครับเนาะ โทรมาถามแล้วได้แล้ว เป็นหยังคือบ่มาว่าซั่นว่า มาช้าแท้ว่าซั่นว่า มาช้าดีก็ยังไคเนาะครับเนาะ FC ผม เพิ่นบอกว่าสำหรับเลขตัวนี้นะครับเนาะ มี 10 ซื้อ 100 มี 100 ซื้อพัน ผู้ใดมีพันซื้อเป็นหมื่นครับ FC ครับผม ของพ่ออนันต์เด้อครับเด้อ FC ครับ ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่า เพิ่นคือได้คักได้แน่ได้แข็ง เป็นหยังยืนยันนั่งยันนอนยันว่าซั่นครับ FC ครับผม เอาไปฟังพ่ออนันต์เนาะครับเนาะ มา ไปทางใดล่ะ มาละบ่ เอ๊ะ โอ้ ไปนอนยันไว้ก่อน เอาไปยืนยันนอนยันรอครับ FC ครับผม ไหนล่ะ โอ้ มาแดดฮ้อนกระดอกกระเดียดให้เฮาเฮ็ดจังได๋ เอ๊ะ โอ้
ทางใดบ่เป็น
ฮะ เข้าไปในบ้านพุ้นติ อ้าว มา อ่ะ รอครับ FC ครับผม สำหรับรถคันนี้ได้มาจากไหน บ่นี่ คันนี้บ่ เพราะว่าเพิ่นไปซื้อ ไปไสล่ะเฒ่า ย่างไปทางไหนล่ะ ตรงแนงตรงแยงนู่นอีกนี่
เราอยากโทรศัพท์แล้ว
โอ้ อยู่หั่นละ
ดีมาก
เจ้า <laughs> ตรงแนงตรงแนงอยู่หั่นละ เอา มาแล้วครับ มาแล้ว มาฟังคักๆ นะครับเนาะ กำลังเดินทางมาครับ FC ผม เมื่อกี้เขาไปนอนยัน <laughs> เพิ่นว่าเด้ เพิ่นสินอนยัน ยืนยันเนาะ คักกระดาษแคนขนาดว่าซั่น โอ้ โอ้ เตรียมสาดมานอนยันพร้อมติพ่อ
เออ เออ สาดมานอนยัน
เออ เอานี่ละที่พ่ออนันต์คนดังครับ FC ผม
50
50 เป็นเหตุ
มา
นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว อ้าว
ครับผมเนาะ
มาครับ แล้วก็จะสบายเลย
50
สวัสดีครับแม่เจี๊ยบ
ครับ สวัสดีครับ
เห็นแต่ในยูทูบ
เออ บ่เห็นตัวจริงจักเทื่อ
โอ้ ไม่เห็นตัวจริงมานี่ คืองามเด้อ
โอ้ อ้าว
จะบ่ได้ติปบ่เนาะ
เออ ได้ติปคักๆ นะ
บาดนี้เนาะ กันบ่เนาะบาดนี้
คือเห็นตัวจริงแล้วบ่เคยยังอยู่ในยูทูบเว้ย
เออ
โอ้
พี่น้อง
โอ้ เคยเห็นแต่ในช่อง
เอาเตรียม
ได้เห็นในยูทูบ
เออ เตรียม เตรียม
แป๊บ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 
เออ
ย่างไหนย่างหลังนั่นล่ะ
เออ
บัดนี้เอ้ยบ่เห็นตัวจริงแล้ว
อ้าว โอ้ ครับผม เตรียมติปไว้ก่อนไง
ไม่เห็นตัวจริงแล้ว
เอา เป็นจังไดงวดที่แล้ว คือว่าถืกเบิดประเทศ
สวัสดีหน่อยครับพ่อ
เอ้า สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อนันท์ครับ คือว่าถืกทั่วประเทศปะนั่น
เออ
คือว่ายากคักแต่ว่ามันยากกับโทรศัพท์พร้อมพี่น้อง
เออ โทรศัพท์
แล้วโทรศัพท์มันผู้ใดติดต่อเข้ามาดัง แต่ว่า
เออ
รับบ่ได้
โอ้
จักเป็นหยัง
50 เป็นเหตุนี่นะติ
ย้อนอันนี้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง
เออ เอฟซีโทรมาจน
บ่แม่นสิได้เอาล้อรถไปจำ โทรศัพท์ว่าซั่นดอก
เออ โอ้ เป็นจั่งซี้แขนคักแต่งวดที่ผ่านมา
เออ
ผมมา เอ้า พ่อไหวคือมีแท้
เออ
บอกเลขสองสามตัวนึง โอ้ เต็มเต็ม เป็นหยังคือยังมัน มิดอ่อนซ้อนเนี่ยว่าซั่น
เออ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
เออ ตัวนี้
แม่นบ่นี่ ให้แค่
เออ เออ เบิ่งคักๆ ดูบ่ติ
ตัวนี้ตัวผมให้ไป
โอ้
ผมจะให้หยังหลายแท้ มันเปลี่ยนกระดาษ
เออ เฮ็ดไงก็ให้น้อยๆ ติ
A4 น่ะ
เออ
เตรียมกระดาษ
เออ
ให้ได้คือกัน
เออ
แต่ผมบ่ให้ปานนั้น
เออโอ้
เออ
เอาแค่นี้พอ วันนี้ก็ได้แค่นี้ล่ะ
โอ้โห งวดนี้ก็ได้
ทำนี่ละ
วันที่ 16 นี่
ป๊าดโธ่
เออ
เปลี่ยนกระดาษ
โอ้
จะให้ไปยังไง ดอกกระเดียแต่
โอ
เอ้า
้
วันไหนคือว่า มี10ซื้อ100อีหลีบ่
ฮะ
ห่วย
มี100ซื้อพันอีหลีซะบ่
แม่น
โอ
งวดนี้บ่
้
งวดนี้คือกัน
16สิงหานี่
แม่น
โอ้โถ้
โอ เออ
ของแท้
ของแท้เออ
ของแท้ โอ้
เอา
ให้ซ้ำนั่นแหละผมไม่ให้ไรดอกให้
นี่ นี่
ที่ไปให้เรียกหลายๆเต็มหน้ากระดาษ A4 นี่ผมบอก
อา
โอ้เฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่
โอ้ย
เออ
ที่ให้เขาไปเฮ็ดหยัง
เออ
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 จักสิไปเรียกเอาตัวไหน
เออแม่นอีหลี
เออ
ลงทุนไปแล้วกระดาษ A4
เออ
พอไว้เราเฮียมึงรู้ว่า
อืม
เออมันหลายมันน้อยขนาดใด
อา
ลงทุนอะไรไป
เออ
<laughs>
อาญะก็บ่มีบ่พอ
นี่ล่ะผม
ขาดทุนอีกต่างหาก
ก็เลยบอก
เออ
บ่
อื
เออ
ม
บ่แม่นแนวของพ่ออนันต์
อา
เออ
บ่เข้าค่ายของผม
บ่เข้าท่าเลย
เออเออ
<laughs>
เออ
บ่ตรงเป๊กเลย
เออไม่ปิดเออ
เอาเป๊ะโลดผม
โอ้โธ
<laughs> ตรงเป๊ะ
่
เออ
นับเป๊ะๆด้วยบ่
เออ
เอาเป๊ะๆโลด
อ
เออ
เออื
ม
อืม
คืองวดว่านั้นน่ะ
เอา
เออ
นี่งวดวันนึงเนี่ยผมก็ให้แค่นั้น
เออ
แม่นเออ
โอ
คลิปเดี้ยวจบ
ก็เขาเต็มเป๊ะ
เออ
เออ
อืมเอา
ผมฝันว่าเขาเงินใหม่ผม50 บาทบ่
ครับ
แม่น
โอ
ผม
พอไป้ถามผม
เออ
อา
50 บาท
เออ
อืม
ผมมาตีผมใส่
เออ
ผมนำหาบ่
เออ
อา
โอ้
550
โอ
เออ
ที
้
มันสิไปไส50นี่
มากเลย
บาทนี้ เลขสองตัว5005 แค่นั้น
เออ แม่นเออ
โอ
คันผู้ใดซื้อเป็นได้ฮอดบนฮอดล่างอีก
้
โอ้ก็แล้วแต่เธอมอง
เออ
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 เออเพราะมันเป็นหาหาอยู่แล้วแม่นบ่
เออ
แม่น
เออมันผู้ใดบางคนก็ว่าอุ๊ยบ่มักดอกหาเอา52 25 อีก
ก็แล้วแต่เธอมองน่ะ
โอ
เออ
บ่เกี่ยวแต่ว่าผมให้แค่นั้น
้ เออ เออ
เออ
แล้วแต่เธอไปพิจารณาเอา
พอเลขออกมาปุ๊บบู๊ยโป่งเลยพอ
เออ
เออ
โอ้
มันแม่นโพดโพดแท้ติ
บ่แม่นโดดต่ำคือบ่
ฮะ
ห่วย
เออ
เจนโทรศัพท์บอกบ่ได้นี่
ดี ดี ใหม่เด้บ่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้
<laughs> เออ เออ
โอ้มีแต่โทรศัพท์ซื่อๆ
เขาเจ้าโทรมารับบ่ได้บ่เห็นหม้องรับ
อา
มันโทรเข้าหลาย
เออ
แม่น
สายมันรวดเลยเลย
ๆสายล้วนเลยปาดโธ่
จักเป็นหยังผมบ่รู้
โอ
เออ้ ยังบ่ได้เลย
เอ้าพอไหวเบิ่งสิแม่บ่เชื่อผม
เออมันจะมีแต่ดังแนงตองแนงอยู่นี่ล่ะว่าติเอาใส่
โทรเบิ่งโทรเบิ่ง
เออ
เบิ่งกันน่ะมันไปไสมันคือมืดคักมืดแน่แท้เอ้า
อื ม
มันคือบ่มีล่ะ
ว่า
เอาเปิดซะก่อน
FC จะ โทรถามแนวทางนี่งวดนี้คือสิบ่
เปิดแล้วเด้มันบ่ขึ้นเด้นี่มันบ่เห็นเด้
นั่นแล้ว
ได้ต้น
เออเมื่อของในช่องนี่แหล้วแคนเป็นแคน
เบิ่งเอาในช่อง
งวดก่อนน่ะแต่พอไหวมาครับอัน
อ่ะ
อืม
โอ้
โอ้โฮ
โอ๊ย
<laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาขึ้นไปสิ
เออ
หั่ง
เออ
เออ
พังแล้ว
แสดงว่าฮอตแห้งฮอตแห้งฮอตแห้ง
จนใหม่ฮอตหลายครับพี่ผมโทรศัพท์ใหม่
อ้าวงวดนี้ FC เอ้ย
เออ
เออ
ให้ได้โชคได้หมานซื้อเพิ่นใหม่เด้อ
ครับผม
อ่า
อา
น้อยๆแคนๆนี่
เออ
น้อยๆแค้นๆผู้ใดรอ
เออ
ว่าง
เอา
คอย
ไหนเว้ย
เอาฟังบานนี่เพิ่นว่า
อย่าลืม ฟังว่าจังไหนฝันจังไหนคือบอกคักแท้
อืม
เออ งวดนี้ว่าจั่งใด
เว้าให้ FC ฟังคักๆกันน่ะ
เอ้ย ของดี
ของดี
อืม
ของดีบ่มีหลายดอก
เออ
เออ
ของดีมีหน่อยๆนั่นน่ะ
เออ ตัวใดเว้าให้ฟังดูฝันก่อนเอาฝันตัวใดฝันจังได
ฝันจั่งใดเว้าดู
คือมั่นใจคักแท้
อา
จากนี้ไปทางหน้าเนี่ยคือสิได้อยู่ดอกผมว่า
ฮะ
อืม
ว่าเพื่อนอันเลขเบอร์นี่แต่ว่าโทรศัพท์ผม
เออ เออ
คือสิบ่ได้ดอก
เออ
ผู้ใดโทรมาเสียใจ
แม่น
เออ
รับได้ไอ้มันโทรเข้ามาติ้งแนงติ้งแนงแต่
เออ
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 บ่มีหม่องรับ
เด้
ไปรับใส่
โอ้เอาเบิ่งกันน่ะมันเป็นนิ่งๆนิ่งๆอีหลีบ่
เออ
เอาโทรมาแหมอีพอโทร
อืม
เออ
มาเบิ่งดู
อื
เนี่ย มันเป็นสาเหตุหยังงวดก่อนนี่โอปอยได้ซ่อมให้ผม
ม อื
อืม
ม
400พุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยตายกูตายเลย
งวดนี้บ่ต้องซ่อมเอาเครื่องใหม่เลย
เออ
เออซ่อมให้หยัง
เมื่อใดล่ะบัดนี้
เออ
ปีหน้า
งวดนี้ละงวดนี้ละ
เออเออ
<laughs> นั่น
อ่า
อีพอรับรู้บัดนี่เอา
เออใส่ละบ่คือมืดตึ๊บซั่นคือบ่มี
มันบ่เขินหน่อย
เอามันบ่ขึ้นครับ
อืม
FC มืดตึ๊บอีหลีครับ FC ผม
มันบ่เห็นหยังเนี่ย
บ่แม่นธรรมดาเด้
โทรเขาได้แต่ว่าบ่มีหม่องรับผม
เออ เออ
อืมเอา
สิไปรับสายผมก็บ่
โอ
เอาบ่ต้อง
แม่นนั่น
้เอายืนยันแล้วครับยืนยันแล้วครับผม
รับไปเบิ่งเอาในช่องบาน FC เอ้ยเบิ่งในช่องบานผู้ใดมีโชค
เบิ่งในซองเอาเด้อครับเด้อ
อา
อ่า
เสียใจด้วยถ้าใครจะโทรมาเอาเลขครับพี่ผมนอกจากจะได้โทรศัพท์ใหม่นะครับเนาะ
อ่า อ่า
<chuckles>
ผู้ใดมีโชคมีหมานอย่าลืมซื้อโทรศัพท์ให้พ่อนั้นใหม่ครับพี่ผม
ก็มีแค่นี้ล่ะ
เออ
เอาจะมาฟังเรื่องความฝันบัดนี้
เออ
อืม
ก็บ่ให้หลายเด้งวดนี้
เออ
อ่ะเป็นจั่งใด
เอา ฝันว่า
เสียซ้ำนี่ล่ะ
เออฝันว่าเอา
ซ้ำมั่งนึงนี่ล่ะ
เออฝันจังได
อืม
เออเอา
คันบ่ถือก็ตีเรื่องการถ
เออ
โอ้โห
<chuckles> ตีละตีลังกาโทร้ศัพท์
โอ
<chuckles>
นี่
เออ
หลานโทรมา รับบ่ได้ว่าฟัดลงสาวนี่ว่า
โอ้โห
อ่า
สิห้าแห้ง
ห่วย
สิบอกเลขก็บ่ได้บอก
ศูนย์เว้ยผู้ใดโทรมาก็บ่ฮู้จักจักไผโทรมาเอา
เออ
อืม
เออ
เนี่ย
เอา
เขาอยู่เนี่ยโทรมานี่เขาบัด
อืม
เออ
อืม
แต่มันบ่มี
บัดสิรับสิไปรับไสบาดนี่
เออ
อ่า
บ่เห็นน่ะ
มันมืดตึ๊บว่าต่อไป
อื
ห่วยมืดฟ้ามัวดินเนาะ
ม
โอ
เออ้
<laughs>
เอาเลขตัวนี้มืดฟ้ามัวดินนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
โอ้ตาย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 
หลับตาซื้อรถเพิ่นว่า
เออ
เออ
<laughs>
มักบ่มักก็ซื้อ
อาเอาพิจารณาดู
ก็ แล้วแต่ซื่อเด้อ
เออ
อ่า
ผมก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังหรอก
เออ
อืม
ให้ไป ถ้าถือก็ไปวัดไปว่า
เออทำบุญ
เท่านั้นล่ะ ผมไม่ได้เรียกร้องว่ากันถือเลขแล้วเอาไม่กู200,000 300,000 10,000 20,000ผมบอกว่า
เออ เออ
อืม
แล้วแต่ศรัทธา
เดี๋ยวจะศรัทธา
เออ ครับผม
ครับผม
อืม
เอา
ผมบอกของจริงเลยเนี่ย
เออ
อ่า
ขันบ่มีดี
เออ
ขนมก้อนหนึ่งใส่บาตรให้พระก็พอแล้ว
โอ้เพียงแต่ว่าใส่บาตรให้พ่ออนันต์ขึ้นฮอดคือถึงแนวว่าซั่นว่าไป
อ่า
ครับ
เออเออ
เออ ได้โชคนำ
ทำบุญให้แน่
ต้องได้โชคนำพ่อ
ครับ
ด้วยความหวังดีของพ่ออนันต์นี่อยากให้ทำบุญ
นั่นเตี้ย
นะครับเนาะ
ก้อนขนมก้อนเดียวใส่บาตรให้พระปักลงไป
เออ เอ อ
ม
อ๋อ
ก็แล้วไปมัน
ครับผม
อืม
ก็มันผมก็จะได้แบบว่ามีอัน
อืม เออมีบารมี
มีบัดนี้มีต่อไปอีกว่าเป็นหยังหรอก
ครับผมอืมครับผมเอา
ให้ผมเรียกร้องว่าเดียว20,000 30,000 4,000 5,000บ่เอาผม
อืม
อื
บ่เอา
อืมอืม
ม
ผมบ่เอาผมบ่เรียกร้องแบบนั้น
ครับผมอืม
คือถ้าปล่อยไป ถ้าเฮ็ดไป
อา
ถ้าเว้าไปคันมันเข้า
อา เออ
ไปทำบุญเลย
อ่า
ใส่บาตร
โอ
ไปอย่างนั้น
้
อืม
ให้ผมพอแล้วภูมิใจ
อืมเออ
อืม
เอา มาฟังความฝันของพ่อนั่นครับ FC บัดนี้ว่าเพิ่นฝันจังไดเพิ่นคือมั่นใจบอกให้ทุ่มอย่างหนักแท้นะครับเนาะสำหรับบอกให้พ่อไหว
อ่า
ผมว่าจะไปซื้อได้เมื่อวาน
นะครับเด้อ ฮะ
ผมว่าจะไปซื้อได้
มื้อวานนี่
เมื่อวานผมไปอยู่
อืม
อ่า
ผมว่าจะไปซื้อไปหาแผงลอตเตอรี่ก็บ่เห็น
โอ้เลาะแล้ว
บ่ บ่มีแล้วบ่
บ่
เขาบ่มาขาย
อยู่บ้านแดง
เออ
โอ้
ตลาดนัด
เขามาไปพอมี
หลายปานนั้น
โอ้ลอตเตอรี่มีหลายโพด
เขาบ่ออกมาบ่พอ
เขาลืมไพ่มา
เขาเออกมาอยู่แต่ว่า
เออ
เออ
มันบ่มีตัวเฮาสิเอา
เอา
เขาขายเบิดก่อนซั่นบ่
จักแล้วผมบ่
โอ้เอ้ามันดังมาแต่ไสเด้พ่อนั้นคือบ่ทันได้
เอา
บ่
ออกคลิป
ได้ดังหรอก
ติ
เด็กธรรมดา
เออ
โอ
ธรรมดา
้ของธรรม้ดานี่ละว่าติ
โอ ธรรมดาธรรมดา
เออ
เลขก้นก็มาจากดิน
หือ
ผัดว่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าจังไดบัดนี้
บ่ได้เกี่ยวกับอันที่มาจากนั่นจาก
บาดนี้
เออ
นี่เด้
อืม
อ๋อ ขุดได้
085เลข3ตัว
โอ้โธ่
เอ้ ย 085
โอ
ห้ลุดออกมาแล้วครับ FC ครับผมอืม
เออ
แต่ว่างวดนี้ผมว่า คันเลขเค้กเด้อคันเลขสิจับคู่คือ44
อืม อืม อ๋อสองตัวนี่
แม่น
แต่ว่าสามตัวนี่ตัวใดก็เอา เมื่อกี้นี่บ่ได้
085
อืม
โอ
085ได้ยิน้ชัดบ่ครับ FC ครับผม
เออ
อืม
เลข0
เออ
เป็นหนึ่งไหนมั้ย
อืม
เออ
อืม อืม
อันนั้นเดี๋ยวแต่
โอ้อันนั้นแล้วแต่
โอ
คิดเอา
้
อืมคิดเอาว่าซั่นครับ FC ผม
มีเท่านี้ผมบ่ให้ได้ดอก
อืม
อืม
ผมบ่บอกหลาย 085
เม็ดเดียว
ป้าโอ้
ล่างคือ44
แม่น
อืม
อืม
ถ้ามันมากมันสิมาจังซี่
เออมา
อ่ะ
เลขงวดนี้เลขเดือนนี้มันสิมาจังซั่น
เออ
อืม
ผมยันมันเป็นเลขคีก
อ่ะ
ตัวนี้น่ะ
อืม
เลขมันสิจับคู่
อืม นี่บอกตัวดีบอกว่ามีหมื่นซื้อแสน
ง่ายผมบ่ได้ว่าเด้อ
ที่
เออ
เอ้า
<laughs>
ที่ว่าแต่สั้นสันอัน
เออ
ทีมงานว่า
คือเว้ากับพ่อไหวจังซั่นซั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ผมมีเท่าไหร่ผมก็เดียวเท่านั้นนะตามแห้งเจ้าของ
โอ้อ้าวมี10 ซื้อ10
ก็เว้าไป
โอ้โอ้โอ้
มีหมื่นซื้อหมื่น
อ่ะ
มีแสนซื้อแสนบ่
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้มันบ่มีทุนปานนั้นนี่พอเอ้ย
โอ้เอาตามกำลังเจ้าของ
ตามแห้งเจ้าของ
แต่ว่าต้องไปซื้อ085
อืม
แต่โทรศัพท์นี่มันยากไปสอบมี
อ่า เอาพี่น้องเด้อ
อ๋อเฮงๆ
อืม
พ่ออนันต์
ปังๆ
อืม
เนาะ
ครับ
โตเดียว
เท่านั้นล่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียว
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลย
งวดก่อนนี่แฮงปล่อยมาเม็ดเดียว
อ่า
คือกันเม็ดเดียวคือกัน
งวดนี้ให้ฮอดล่างพร้อม
อ่า
ให้สองตัว
ให้สองตัว
8 มา
เพิ่ม 8 มา
แม่น 550 งวดนี้ก็เอา 8 มาใส่อีก
เออ
โอ้
นี่เท่านี้ล่ะ
อืม
งวดก่อนก็ให้ 550
เออ
แล้วก็ 50
เออ
ก็เอา
มันเลขตัวเก่าแต่ว่ามีเพิ่มคือ 8 ตัวนี่
เออ
ปะตูครับ FC ครับผม
เออตัว เอา 8 มาพาเครื่องเนาะ
เออ
เออ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ผมเห็นบ่ เห็นบ่ เม็ดเดียวล่างถ้าเป็นได้คือ 44
44 บ่
เอ้า ไปใช่ละ โอ้ มันดังอยู่นี่
<laughs>
ตกใจว่ามันดังอยู่นี่ มันรับบ่ได้เด้อครับ FC ครับผม เออ
เอาฟังไปนำพร้อม
เออ ฟังไปนำพร้อมดนตรีครับ
เอาได้เลยเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าตัวนี้แหละ
เออ รับบ่ได้ ปิดบ่ได้
เออ
ครับนอก
ต้องเอาอย่างเดียว
ครับ อย่าโทรมาครับ FC ครับผม ฟังอยู่ในนี้ก็ได้คือกันครับ
รับบ่ได้ รับบ่ได้
ครับผม
เฮงๆ ค่ะ
เอา 085 แล้วก็ 44
ปิดกับปิดบ่ได้เด้อครับ FC ครับผม เออ เออ เอา อย่าโทรมา ปิดสายแท้ไหมครับ FC ผม ปิดสายครับ FC ครับผม สายใหม่แล้ว เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม เออ เอาเศร้า <laughs> โชคโชคมันหมาน้ำร่ำไปรวยครับผม
ฟังเพลงก่อนบุญ
โอ้ย